โอเคนะครับเรากำลังรับชม Koonguy Channel กันนะครับโอเควันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม SPORE กันต่อนะฮะโอเคพอดีว่าแฟนคลับเขาบอกว่าไอตัวเนี่ยพวกนี้มัน ตกแต่ง <laughs> ตกแต่งกระดูกด้านหลังได้นะครับโอเคโอ้โห นี่ยื่นมานี่หน่อยฮะแล้วลงมานี่งงโอ้ นี่เฮ้ยมัน อยากให้หางมันงอลงไปอ่ะ นี่ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> นะครับมันงอลงเกินไปนะ นี่ฮะประมาณนี้พอ เราจะเป็นมนุษย์ต่างดาว <laughs> ให้มันดูดีหน่อยนะครับ มีตา นี่แหละตาดวงเดียว นะครับเราจะมาเปลี่ยนเจ้านี้ให้เป็นมนุษย์ต่างดาวที่สวยๆหน่อย หล่อๆหน่อย หนูไม่ได้ครับ นี่อย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ตลกว่ะ นี่แหละฮะนี่ นี่มีสองตาน่ารักหน่อยนะคะโอเค ป่ะ โอเคเข้าเรื่องไปเล่นต่อกันเลยครับ นะครับ <laughs> พอปรับชิ้นส่วนมันก็ตลกดีนะฮะเนี่ย ไข่กำเนิดออกมาแล้ว นี่ มีแฟนคลับทักมาในเฟซนะฮะพี่นี่มันกุ้งมังกรหรือว่าตัวอะไรเนี่ย <laughs> ผมก็คิดไปคิดมามันเหมือนดี ตอนนี้ตัวแม่เราจะสอนให้พ่นพิษกดเลข4เพื่อพ่นพิษ นะฮะ ต่อไป กดเลข2เพื่อพุ่งชน นี่เนี่ยกดแม่งเลย ต่อไปกดอะไรครับ โอ้แค่นี้เหรอ นะครับ โอ้ยนี่มีเพื่อนฝูงเต็มเลย <laughs> เพื่อนฝูงขวางทางเดินเฮ้ยอะไรอ่ะ แอปเปิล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  งำ โอ้ยทำกินอาหารผิดปกติทำให้เสียสุขภาพอย่าอ้วกอย่าอ้วก SPore น้อยอ่ะ <laughs> อย่าทำหน้าเคือง โอเค กินเลยกินเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนจะเจอขาใหม่นะฮะ ไม่เรา ได้เป็นมือจับเหรอเฮ้ยมีมือแล้วเหรอ เฮ้ยก็ดีดิถ้างั้น นี่มันกดคำรามไม่ใช่หาคู่ ฮะ quest ครับ กำจัด มิตรกับหรือจ่าฝูง แล้วนี่อะไรเอ่ย โอเคครับเขาจะให้ออกไปล่าเหยื่อดิเดี๋ยวเราไปล่าเหยื่อกันหรือแล้วค่อยมาตกแต่งแล้วกันนะฮะ ตรงนี้คงเป็น map เดี๋ยวเราเดินไปตามเครื่องหมายปริศนาแล้วกันนะ ปริศนาคงเป็นฐานเหยื่อใช่ไหม เดินผ่าดงพายุฝน แล้วเราก็เจอดอกไม้เฮ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย มันหนามเต็มตัวเลยเว้ย นี่มันกระดึบปะเนี่ย นี่ใครกันเนี่ยคุณพบสปีชีส์ใหม่ ว่าแต่คุณอยากจะสร้างมิตรสักตัวล่ะ คุณเลือกได้ว่าจะสร้างสติหรือความรุนแรงในการท้าทาย ทักทาย ให้อันนี้คือแหละ เตรียมต่อสู้เตรียมผูกมิตร มันให้เรามาล่าเหยื่อ3ตัวใช่ไหมนี่เนี่ยไหน นี่กิดกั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 ดงำ นี่เนี่ยกินกัดดิโอ้โห เลือดเราลดเหลือ8แล้ว โอเค เขาให้กัดทั้งหมด3ตัวนะครับ ทำได้ดีมากยังไงปลาใหญ่ก็ต้องปลาเล็กเอ้ยมันไม่ใช่ปลา เกมมาตอบมากูเปรียบเลยแดกเลยแดกเลย กิน งำ งำงำกินให้หมดกินให้หมด กินอย่าให้เหลือกินให้หมด กินไวๆเออฮะ ไป พวกมึงไม่รอดมานี่มามอบนี่แดกแม่งแดกแม่ง กัดแม่ง เฮ้ยพ่นพิษได้พ่นพิษได้เฮ้ยเดี๋ยวให้พ่นใส่ตัวอื่นดีกว่า นะครับผมว่า เนี่ย พ่นพิษเลย นั่นแหละโดน โดนโดนแล้วล่ะ นะครับ กัดไว้โอ้คุยคนซักสตรีมมาสักครู่นะครับ เฮ้ย SPORE กู <laughs> พอดีว่าเดินมีคนมาเรียกญาตินะฮะก็เดินไปต่อมาญาติไม่อยู่ กลับมากันกูลืมพอสเกมนะครับโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันนะฮะไปไปไปเดินนี่นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนั่นนี่ชื่ออะไรเอ่ย ลืมแล้ว <laughs> นี่ SPORE นะใช่ไหมเฮ้ยอะไรชิ้นส่วนเหรอ อ๋อกาบหอย ไปครับ เดินสำรวจนะฮะเดินสำรวจ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อ๋อแค่ก็แค่โพรงไม้อะ ก็แค่โพรงไม้เอ้ยเดี๋ยวนะ แล้วผมไปหาเรื่องแก๊งไหนแบบนี้ ด้านบนปะเดินอีกปะ จำไม่ได้แล้วเดินไปดูตรงนี้กันแล้วกัน เฮ้ยแก๊งใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะกำจัดอีนี่3ตัว ไม่ได้แก๊งตะกี้ไม่ต้องจัดแล้วใช่ไหม เอาใหม่ครับ <laughs> พลาดเลยเว้ย เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ชึบ เฮ้ยกินด้วยดิเราต้องกินด้วย กินประทังชีวิต งำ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 ทำไมโลกมืดวะ <laughs> สงสัยจะค่ำแล้ว นะครับเฮ้ยตรงนู้นมีตัวเบลเริ่มเลยโอ้โหเวลเอ้ยเลือดตั้ง32เป็นจ่าฝูงเหรอ โอ้เฮ้ยอย่าไปคิดท้าทายชานอมเราเล่นแค่ชานอมพอ อย่าไปเล่นจ่าฝูงน้ำตายนะเอ้า แค่ชานอมเลือดก็6แล้ว นี่กัด กัดไป นี่เลือดเหลือ2 1 0เหลือแค่ตัวเดียวเราทำ quest เสร็จละ เอ้ยเดินถอยหลังมา ตึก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 กินก่อน งำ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  <laughs> ทำหน้าเหมือนปิกาจูเอ้ยเหมือนมันไม่พอใจเลยตัวละคร โอเค เดินไปเดินไปไอ้จ่าฝูงไม่อยู่ไอ้จ่าฝูงไม่เห็นรีบกินเลยว้ายจ่าฝูงมาแล้วจ่าฝูงเห็น เออ ไม่มีเลยไม่มีตัวอื่นอยู่แถวนี้เลยอ่ะ ชิบหายแล้วดิเดินอ้อมมานะเดินอ้อมหวังว่าจะไม่เห็นนะ รีบกัด นี่จ่าฝูงชานอมเฮ้ยเลือดกูไป10กลัวอะไร เนี่ย เลือดมันมี8นะฮะตะกี้แต่เรามี10โอ้ยเหลือแหละเรากัดมากกว่าอยู่แล้วนะฮะ นี่ได้ชิ้นส่วนใหม่นะฮะ โอเค เฮ้ยนี่อะไรชิ้นส่วนใหม่อีกแล้ว เราเจอชิ้นส่วนใหม่แล้วครับ สำรวจเร็ว เราได้เมสบอลเมสบอลแม่มันดีนะไม่มีมิดบอลเนื้อหมุน <laughs> โอเค ฮะลองค้นกองกระดูกเพื่อปลดล็อกชิ้นส่วนใหม่ๆก็ผมค้นแล้วอะ เฮ้ยอะไรอะไร อะไร นี่ยังเหลือ quest ฆ่ามึงตัวนึงอย่า เป็นจ่าฝูงเลยเหรอ อย่ามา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 แข่งครับ นะ เราตัวใหญ่กว่าเราต้องชนะนาย ตายไป <laughs> ชนะ ง่ายจังเลย นะครับ แล้วมันจะมี quest ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่คืออะไรเอ่ย Corporation and ภารกิจนี่ไง กำลังดำเนิน <laughs> ชิ้นส่วนที่ปลดล็อกแล้ว อ๋อ กำจัดฮะกำจัดผูกหรือผูกมิตรหรือจ่าสูงจ่าฝูง เราต้องผูกมิตรด้วยใช่ไหม เดี๋ยวไปผูกมิตรแล้วกัน ผูกมิตร <laughs> ฆ่าจ่าฝูงแล้วผูกมิตร อ๋อตายแล้ว <laughs> ไม่ทันได้ผูกมิตรแล้วกู นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปผูกมิตรกับไอ้แก๊งข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยนะ สปีชีส์แปลกปลอมเดินไปเลยเอากดบนแมปไม่ไปหรอกเหรอ มันก็ไปดีกว่า ถือว่าดีครับ กดแล้วเดินไปเองนะฮะ ดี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  เฮ้ยแล้วตะกี้อะไรขึ้นด้านหลังเนี่ย ดอกไม้ใช่ไหม ผูกมิตรไปผูกมิตรก่อน ทำให้พวกนี้ประทับใจนะฮะ ร้องเพลงให้ฟัง เพลงของพี่ตูนบอดี้สแลม เย่ หนึ่งตัวละ จ่าฝูงจ่าฝูงเราจะร้องเพลงให้ฟัง และยังคิดถึงเธอนะ โอเคครับ เรามีเพื่อนแล้วใช่ไหมเย้ แต่ว่า ฮะอะไรอะ ปวดอุนจิอ๋อสมองเติบโต มันก็ปวดอุนจิ <laughs> ฉลาดสุดๆสมองของคุณใหญ่โตขึ้นอีกแล้ว โอเค อ่าฮะให้กดอะไรเอ่ยกับฝูงใช่ไหม คือทำให้พวกนี้สนิทกับเราอะ ลองเพลงให้ฟังดิ เราก็ร้องเพลง และยังคิดถึงเธอนะ โอเค เราเป็นมิตรกับมันแล้ว พักผ่อนที่รังเราถ้าเกิดเราผูกมิตรเสร็จเราสามารถพักผ่อนที่รังมันได้นะครับ โอเคตอนนี้เราผูกมิตรกันเรียบร้อยเย้กระโดดเนี่ยมีเพื่อนหน้าตาประหลาดนะเนี่ยกู <laughs> เออ เนาะตอนนี้เราเป็นผู้นำฝูงมาแล้วเหรอ ดีเว้ยนอนพักผ่อนได้แล้วมันพักผ่อนไงวะ ตรงนี้อ๋อตรงนี้พังอ๋อเป็นรังศัตรูไปแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจะควานตรงนี้ให้เป็นมิตรให้หมดเลยดีกว่า เนาะ แล้ว quest ได้ทำอะไรเอ่ย ผู้สามารถพักผ่อนที่รังของเขาหรือนำตัวเขามาร่วมฝูง มาร่วมฝูงกัน อะไรอะ ตี้เป็น ตี้เหรอโอเคเป็นตี้ใช่ไหม พักผ่อนไงเอ่ย พักผ่อนพักผ่อน โอ้คู่ <laughs> นู่นไม่ใช่แล้วพักผ่อนไงอะ ฮะ อ๋อไอ้พวกนี้เสร็จแล้วลุงจะขึ้นมาทำไมเนี่ย ให้คุยเหรอ อ๋อ ไปไปไปคุยกับมัน อย่าบอกนะฮะเอาให้เอาเข้าแก๊งให้ครบทุกคน นี่สามตรงนี้มาเข้าแก๊งเราเลย แก๊งเราหรูนะ แก๊งเราเข้ามาแถมขนม ขนมด้วย อะไรเนี่ย คุยนี่ก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่ฝูงเราก่อน กลับไปที่ฝูงเราก่อนไปทำการฟิวชั่นออก monster ตัวใหม่ออกมา ผมกลับมาแล้วที่รัก กลับมาแล้ว นี่ SPORE นะฮะตัวเมียกับใครไม่รู้ตัวผู้ <laughs> ฟิวชั่นกันละโอเค นี่ไงชิ้นส่วนใหม่ใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นเนี่ย มันคืออะไรวะ เป็นบวกระยะการมองเห็นเหรอ ยังไม่จำเป็น รู้สึกว่าเราจะมีมือแล้วนะฮะ นี่โอ้โหสุดยอด มีมือแล้วครับ นี่ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อันแหลมเลย นะฮะ มีมือแล้วมีมือแล้ว นะครับ นี่อะไร เป็นกรงเล็บเหรอ อ๋อ เดี๋ยวนะอันนี้ก็ปากก็มีแล้วเนาะปากมีแล้วตามีแล้ว อันนี้เป็นบัฟบวกระยะการมองเห็นไม่ยังไม่จำเป็น นี่เป็น เล็บมือใช่ไหม อันนี้มือจับกับตบตี อันนี้จะตบตีแรง แต่นี่มันเตะท่าได้ ไม่เอานี่ไปแหละ โอเค ส่วนรองเท้าเราก็ใส่อันนี้เป็นเพิ่มความเร็วกับพุ่งชน อันนี้เต้นกับความเร็ว เต้นความเร็วอันนี้เน้นวิ่งเร็วกับความเร็ว เอาเต้นลำดีกว่า มาเต้นกันเต้นกัน <laughs> กูจะเอาใส่ตีน กูจะเอาใส่อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย หน่อมีหน่อด้วยเหรอ เวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆดิ แบบตะเกียเงี้ยแหละ โอ้ยทุเรศเอาใหม่เหยียบ ปรับมาอย่างนี้ แล้วเท้าอยู่ด้านหลัง นี่ก็จะใส่เท้าให้มันน่ะ ครับ ต่อไปหน่อแรด หน่อแรด นี่เป็นหางเพิ่มตบตี2โอเคใส่หาง นี่โหหล่อเลย แบบแรงมาก นะฮะโอเค นี่ก็เป็น พอละพอละเดี๋ยวเราค่อยมาต่อครับ โอเค ฟิวชั่นเกิดออกมาแล้วเกิดออกมาสิ นี่ แม่ง โหดไปไหน ตอนนี้เราเริ่ม กดอะไรเพื่อเต้นแค่เต้นอีกเหรอ นี่เต้นครับเต้นโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังโอ้โอ้โอ้ นะครับ แล้วกดเลข3เพื่อตบตี นะฮะโอเค โอ้ย FPS ตกสักครู่ครับ โอเคนะฮะหลังจากนี้ก็ขอจบแต่คลิปแต่เพียงนี้ก่อนดีกว่านะพอดีเนื้อที่เต็มอีกแล้วทำหน้า เบื่อโลกอีกแล้วตัวละครนะฮะในคลิปนี้เราก็ได้ร่างกายใหม่มากับมิตรสหายใหม่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันต่อคลิปหน้านะฮะใช่ไหมสหาย วิ่งหนีกูอีก ว้าอย่างนี้มันต้องวิ่งเร็ว อู้ติด speed ติด speed ติด speed กับฐาน เฮ้ยตรงนี้มีแก๊งใหม่เดี๋ยวเราจะมาดูแก๊งใหม่กันครับ โอเคคลิปหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับแก๊งนี้กันนะฮะโอเคบ๊ายบาย